มเลย
เออเนี่ยไปซื้อสองพันรับแต่งงาน ไม่ยังใหญ่เลยใช้โป๊เยอะแยะใช่ไหม
พกแล้วคุณพก
ทำเหมือนมันซาแบงค์หน่อย
ไม่เกี่ยวคอแบบนี้
คนนี้ก็นักว่าไอ้มอสมึงหันดูก่อนดูดิ เออเดี๋ยวทำผมให้ดีก็ดีแล้ว
เคลียร์ข้อมันแบบ
ใส่กี่ปีหนูว่าต้องใส่รีต่อ ใส่รีเทนเนอร์ต่อแต่ว่ารีเทนเนอร์ก็คือเราถอดได้ไงถอดแบบว่า ใส่นอนอะไรเงี้ย ไม่ค่ะไม่คือได้รากฟันที่เล็กค่ะแต่ว่าฟันอะ มันเข้าไปแล้ว
นี่ ดูดิ
ฟันอะ
เออโค้งๆ
นะ
เห็นปะ
แล้ว
มันเข้าไปแล้วคือมันไม่ได้แบบ
แจ๋วอ่ะ
เหยินแล้วแหละแต่คือแค่ว่าเราต้อง ใส่รีค่ะเพื่อประคองเฉย
เอาแล้วไง
ได้
ๆแต่เขาไม่แนะนำ
ยิบมันอะไรมันเย็นจัง
ใช่
ให้ดัดต่อแล้วล่ะเพราะว่า
เย็นเย็นปาก
ผสมขิง
แล้วไอเนี่ยที่ชักดั้ง
ช่องว่างเราทำวีเนียครับ
แล้วก็สีขาวตันใช่ไหม ลากดั้งไป
การทำวีเนียก็คือเป็นเติมช่องว่างได้เลยครับด้วยรากที่เล็กครับ
ชักดั้งแล้วตรงไหนทาตรงกลาง
คุณจอมพลคุณไปทำผมเลยครับ คุณไปทำผมได้เลยเดี๋ยวผมทำแล้วเดี๋ยวผมนานนะ
ได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
เอานะทำอยู่
เนี่ยเขาเสร็จแล้วนี่พี่เจมส์เขากำลังเก็บ
อยากได้เท่าไหร่ว้าวเท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
นะ
อืม โหยังกับกฤษดา โอ้โห เป็นไงล่ะ
ถ้าหนูร้อยเท่าหนูจะ
อ๋อแล้วพี่
ทำผมเลยเหรอ
กรี๊ดเลยนะ
อ้าวมันพูดกับน้ำอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงนั้นเหรอ
ให้มันไดหน่อยต้องให้ไดหน่อย
เออ
ความหมายทำผมให้ผมด้วยไง เอาทรงแบบมิตรชัยบัญชา
โอ้โหผมไอ้มอสนี่เมื่อไหร่มึงจะตัดให้ผมดีกว่านี้วะ
มีเสื้อยืดอยู่ ก็โรงเรียนเขาไว้ลองทรงสูง10 เซน
รอยประมาณ 8-9 วันค่ะ8-9
แม่เพิ่งฟังวะ
วันถึงจะได้ใส่
มันไว้ผมข้างบนหน้าไป
ไปหาหมอมาที
นี่เริ่มเห็นแววแล้ว
่13แล้วก็
แม่ต้องไดไม่ได้ไม่ได้
รออีก7 วัน
ผมแม่งแบนจัด
ครับ ช่วยกันนับนะช่วยกันนับนะวันนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้
นี่ขอจ้างทำผมหัวเท่าไหร่อ่ะ 500ไอ้มอสกูทำให้มึงนี่แหละ
อืม
เราได้รางวัลอาจจะไม่ถึง500อย่างเงี้ย
อืม
<laughs> โอเค
ใคร
หนึ่งกอดแล้วกัน
มันไปจนได้ผมเชื่อ
เออไปจนได้แหละ
มีสายชาร์จไหมอ่ะ มี
แม่ผมทำให้มาก็ได้หมด
ฝา